โอมศิวะเทวฤทธิ์ ผู้เป็นใหญ่ ในไตรภพ จอมสลาย ไกลลาด ขอ ประสิทธิประสาทพิธีกรรม สร้าง มงกุฎ เพชร อันเลิศล้ำด้วย เดชา ขอเชิญองค์จตุรพักษ์เรื่องฤทธา จุง เสด็จประทานพร ขอ เชิญองค์นารายณ์ผู้สี่กร ทรงตรีคทาจัก สัง ขอเชิญองค์คเนชะ ทรงพลัง ประทานสิ่งสำเร็จผล ขอ เชิญองค์อินทราจรดล เสด็จมาร่วมพิธีการ ขอ องค์พระวิษณุกรรมนำบันดาลสร้างด้วยมนเทวฤทธิ์ ขอเชิญองค์พระจันเทพสถิต ประทานแสงพิสุทธิ์ใส ครานั้น มนมหิต ฤทธิไกร ดลบันดาลสร้าง มงกุฎเพชร สำเร็จการสมดังจินตนาโส ธิเทิน
มงกุฎ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ รังสรรค์โดยแบรนด์ Mouawad ได้รับแรงบันดาลใจจากความวิจิตรของศิลปะวัฒนธรรมไทย สอดประสานกับความปราดเปรื่องและความจริงอันเป็นนิรันดร์
To align and amplify the theme of the twenty twenty Miss Universe Thailand pageant, Real You, Real Universe.
The Power of Authenticity Crown is an expertly crafted jewel and a tribute to the message that we should adhere to our core values, be unique while being helpful to others, and not try to conform to external pressures, but find happiness by shining from within and being our true selves. It's a stark reminder that we are all unique and have our own way of making a positive contribution to society.
และนี่ก็คือมงกุฎนะคะที่จะมีสาวงามเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ครอบครองค่ะ
ทุกคนครับปรบมือดังให้กับคุณเฟร็ดมาเวิร์ดครับ fourth generation co-guardian of Mouawad.
และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ กลับมาพบกับการประกาศรางวัล